มาได้นะคะตลาด <laughs> มีของหลายอย่างพี่มาได้มาได้
เอาเชิญไหมเชิญชวนไหม
ใช่อะไรคะ
เอาเชิญชวนไหมฝาก
มาค่ะตลาดจอมทองนะคะ มาของเยอะมากของสดๆราคาไม่แพงนะคะ มาได้นะคะ ค่ะ
โอ้พี่ยังไม่ได้ใส่แมสเลยอ่ะ
ค่ะพี่ค่ะพี่ได้ค่ะได้ค่ะหนูติดตามช่องพี่แล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม วันนี้วันอาทิตย์ที่ 24 กรกฎาคม 2565 7:30 นะครับคุณผู้ชม ตลาดจอมทอง
ใช้เวลา10 บาท10 บาทนะคะ
สวัสดีครับเถ้าแก่ ครับ กับข้าวน่าทานมาก
ครับไม่เดี๋ยวเดินผ่านเดี๋ยวเดินผ่าน50 บาทครับ สิริสา สุดที่จะรัก กินอยากกินทุเรียน
กับข้าวน่าทานมากครับร้านนี้
น่าทานไหมฮะ
น่าทานมากครับเถ้าแก่
ขอบคุณนะครับ
ลงเม็ด
เราครับลงหรือยังฮะ
ลงแล้ว
นิดนึงไม่เป็นไรที่ฟ้าใส
เม็ด
อะไรนะครับ
อะไรดีคะ
ข้าวคลุกกะปิครับ
แกงส้มปลาช่อนค่ะ มาเร็วมาเร็ว
อร่อย
อย่าดิ
เอากินเหรอเอากิน
ห่าง
จ้า สัก10 โมงก่อนเลย ให้หนูขายก่อนอย่าเพิ่งตกเลย เทวดาเจ้าค่ะ ลูกนี้ก็สวยป่ะแบบ อะไรดีคะคุณพี่หนูยังขายอยู่ค่ะ ได้อยู่ได้นะคะ
พี่ยาฆ่าดูตายและแห้งปลวกเยอะดูเยอะมดเยอะแมลงสาบเยอะว่าไงเจ๊ ยาเบื่อหัว
จ้า อันนี้15จ้า นี่60 บาทจ้า อย่างเดียวนะคะ โอเค60แบงค์พันนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะ60แบงค์พันเหลือ900ค่ะ
แค่หนูแค่มดแค่แมลงสาบพี่
เอาปล่อยจ้า
แค่ดูตายและแห้ง
ซื้ออะไรอีกหรือเปล่าอ่ะซื้อให้เสร็จก่อนก็ได้ จ้าจ้าจ้า
หน้าบ้านได้กินแน่ขนุนอ่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้ของคุณยาย35 บาทค่ะด้านหลัง แต่นี่เป็นคิวของ พี่น่ารักอะนะพี่น่ารักราคาที่ใช่ไหม
Number one
ได้จ้า
อร่อยจ้ะอร่อย
ครับผม
ได้ถามได้นะ
ต่อหมูจ้า
มาได้นะคะตลาด มีของหลายอย่างพี่มาได้มาได้
เอาเชิญไหมเชิญชวนไหม
ใช่อะไรคะ
เอาเชิญชวนไหมฝาก
มาค่ะตลาดจอมทองนะคะ มาของเยอะมากของสดๆราคาไม่แพงนะคะ มาได้นะคะ ค่ะ
โอ้พี่หนูยังไม่ได้ใส่แมสเลยอ่ะ
ค่ะพี่ค่ะพี่ได้ค่ะได้ค่ะหนูติดตามช่องพี่แล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านแก
ครับผมเอ้ยวันนั้นสัมภาษณ์อะไรผมเนี่ย
อ๋อ วันนี้เอาอีกไหมเอาอีกไหม
อ๋อยัง ไม่ว่ากัน ยุ่งอยู่โอ้ยอยากจะสัมภาษณ์จังเลย ลูกกับพันเอกทั้งสองคนสามคน
คนเยอะนะครับวันอาทิตย์ตลาดจอมทอง เอาโปรโมทด้วยพี่เอาโปรโมทร้านไหม เอาเลยพี่
ครับ ฝากมาเดินตลาดจอมทองด้วยนะครับมีหลายอย่างให้เลือกมาดูกันได้นะครับ ฝากมาเดินที่ตลาดด้วย
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
คนเยอะนะพี่
ใช่
เนาะ
เสาร์อาทิตย์
โอ้
เนี่ยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ธรรมดาไม่มี
ธรรมดาจะเบาลงหน่อย
โอ้
มาถ่ายทำตอนวันธรรมดา อย่ามาถ่ายเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ก็มีนี่ยูทูบช่องอะไรพี่
Thailand Market
ไม่ได้เข้าไปดู
ครับผม
ธรรมดามันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยมาถ่ายมาก
วันหลังพี่มาผมไม่ได้เซ็ตผมแต่งหน้าหน่อยไม่บอกก่อน
ถ้ามาวันอาทิตย์เยอะ
ครับผม เงียบแล้ววันธรรมดา
ได้ลงยูทูบอีกแล้วเหรอไทยร้านนี้ เหลือจริงนะ อาหารทะเลเขาหมดทุกอย่างเลยผัดปูก็มีนะคะ ค่ะมีครบค่ะ ได้ไม่มีกะปิ ขายปลาดุกนะ โอเค แม่ค้าขายปลาดุกนะคะ ค่ะลูก
ขายยังไงครับตัก
40
40 บาท
ค่ะ
ตัก40 บาท
30 50แล้วแต่ลูกค้า
ครับผม
ลูกค้ามี
โอ้ ใจดีจังเลย
ใช่ เราต้องอยู่กันนะได้ไง
ครับผม
ลำไยร้อย หัวนะหัวนะ หัวหัว
หางไม่ได้เหรอ ให้แต่หัวนะหางทำไงอ่ะ ทำไมอย่างนี้ทำไมอ่ะ
มาช้าเกิน แม่บอกว่าไล่ออก มาช้าเกินแม่เชิญออก
เป็นไรมันเป็นแต่ไรแต่ก็
อย่างเดียวนะครับ แต่5เป็น60
มันอยู่ได้นานได้มันหอม
โลละ100อร่อยกินแล้วจะถามหาอีกอ่ะ
พี่อันนี้มันลูกอะไร
ขายครับ
ลูกหวาย
โลละ100
หากิน
ได้นะครับ
หากินยากมากเลย
กินยังไงอ่ะ
คนได้กิน
แกะเปลือกออก
ถืว่ามีโชคแล้วตอนนี้
แกะเปลือกออกกินได้เลย
พี่อร่อยมากเลยนะ
ย้อนกลับไปสัก40-50
หนูไม่รู้จัก
ยิ่งแช่ตู้เย็น
ยิ่งอร่อยลูกหวาย
บางที่มันก็มีบางที่มันไม่มี สมัยก่อนเคยได้กินอยู่สมัยเด็กๆแต่เดี๋ยวนี้
ป่าลึกๆ
เออ ไม่มีหรอกหายาก เออหวาย
ถามว่าคุณภาพมันดีไหมมันดีกว่าอื่นๆในป่า
หากินยากนะ
ลูกอ้อยลูกอะไร
อร่อย
คนแทบไม่เคยเห็นเลย
เอา10 ขีดก็ได้เอาเท่าไหร่
มีมาไหม ไม่ได้เอาลงเยอะเนี่ย15 บาทแยงนานั่นน่ะ หมูไก่ไก่สดร้านนี้เลยจ้า4 ขีดจ้า
โอ้ทำน่ากินจังเลย กล่องเท่าไหร่พ่อค้า โอ้ น่ากินนะ เออหน้าตาดี ขอบคุณครับผม
นมต้มนมเหนียวนมแปลกต้มจิ้มเลยจ้าเลือกเลยค่ะ10 บาทเลยจ้า ขนมไหมคะ10 บาทเลยจ้า เอาอะไรคะ
ครับผม เอาที่เหรอ
10 บาทเลยจ้า10 บาทเลยค่ะคุณเลือกเลยค่ะ หยิบได้เลยนมต้มนมเหนียวนมแปะต้มจิ้มเลยจ้าเลือกเลยค่ะ10 บาททุกอย่าง ค่ะแม่ค้า จับใหม่ๆเลยค่ะ
นู่นลงไปทางนู้นแบบ
สวยจ้า โอเคนะคุณจ้า ได้ค่ะ ทะเล จ้า
เดี๋ยวหล่นมาก็เรียบร้อย ในกระเป๋าเขามีเบอร์โทรศัพท์มีอะไรอยู่
คือของหวานร้านนี้เนี่ยเราเฮ็ดมาตั้งแต่สมัยโดนแล้วเด้
กินอะไรเบื่อเนาะ
ได้
วันนี้เด็กๆมาตำส้มตำเนี่ยโอ้ใหญ่เลย
เจอเลย
ข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียว
ให้จอสอร้อยช่วยนะช่วยไงช่วยหา
เจอเลย แล้วมีแล้วจอสอร้อยโทรมาบ้านเมียมันรีบไปรับเลย
แต่ของเขาไม่สบายค่ะ
เนี่ยบ่ได้แบงค์ร้อยบ่มาบ่โอ้ย
ถุงละจักบาท
ถุงละ20 บาทค่ะ
เราเฮ็ดมาแต่โดนเอาเด้ตั้งแต่รุ่นเก่ารุ่นแก่เลยนะ
เอาอันไหนทองอย่างเอาอย่าง
กินยัง
อยากกินบักอื้อแล้วบักอื้อ
เราอยากกินมือค่ะเอามือ
บักอื้อแล้วเออ
จักบาท
20 บาทจ้ะ ไม่ได้เมียพวกขาพวกงามแต่เจ้าก็ได้
โอ้ยอ้วนคือหยังนี่
โอ้ยตัวมันไป
หาใหม่อยู่มันจะอ้วนแฮะ
จะไปหาเด็กแบบนี้ยากเด้บ่อยนะ
แล้วมันอ้วนมักจะจ้อยนะ
เอาเสียดีแล้ว
เออ
20 บาทค่ะ20ต้องใส่ลงไป น้ำเชื่อมเจ๊เอาไปใส่เองเพราะว่าคนกินหวานน้อยหวานมาก
แล้วก่อนได้จ้ะพี่จ๋าลำไยหวานแก้วหวานจ้าเลือกไปจ้ะพี่มีเนื้อมีหนังจ้ะ แล้วก่อนได้จ้า
รถจอดทุเรศอยู่
สวยกันเลยเพ่
สวัสดีครับผม
มาหน่อยมาหน่อยโปรโมทหน่อย
ครับผม เอาพี่
โปรโมทหน่อยครับมาเชิญชวนมาตลาดจอมทองมีสินค้าให้เลือกซื้อเยอะแยะเลยนะครับปลาสวยงามต้นไม้สวยงามสัตว์เลี้ยงอาหารผลไม้หวานหวานเลยครับแพนไปทางนี้หน่อยพี่
เอาเลย โอเค
มาดูกันได้นะครับ
โอ
มาดูกันได้นะครับโอเค
้ ขอบคุณครับ
ชื่อช่องอะไรเนี่ย
Thailand Market 15
Thailand Market โอเคดีแพนหน่อยครับ
หนึ่ง โอ้วันอาทิตย์คนเยอะนะพี่
Thailand Market ราคาย่อมเยาววันอาทิตย์คนเยอะมาดูได้ครับ
แมวกระถางเท่าไหร่
80 บาทครับย่าแมว นี่ถ่ายเลยพี่เผื่อเขาจะได้มาเห็น
โอ้ ครับผม
มีผู้ติดตามเยอะไหมพี่
20,000 กว่าคน
โอเค20,000 กว่าคนนะแพนเลยครับพี่
โอ้กระต่ายน่ารักจังเลย
มีนกด้วยมีหนูแฮมสเตอร์ด้วย
กระต่าย ขายยังไงพี่ขายยังไงเนี่ย
อันนี้ราคาประมาณตัวละ80 บาทนะครับราคาไม่แพงไม่ต้องไปถึงสวนจตุจักร
แล้วมันจะตัวใหญ่ไหมพี่ถ้าเรา
ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กครับตัวเล็ก มีอาหารนก อาหารหนู
ครบชุดเลย
ครบชุดเลยครับมาดูได้เลยนะจ๊ะ ตลาดจอมทองซอย14นะครับมาดูกันได้
อืม
ขอบคุณมากบ๊ายบาย เดี๋ยวออก
ก่อนจ้าเลือกได้ค่ะ นะเอาไปให้นกกินได้คนก็กินได้แต่ว่าต้องเสี่ยงไง
ต้ม คนสูงๆใส่ งามได้ เอ้ย งามพ่องาม คันปล่อยนะไปตัดเอาเป็นมือดูละ งามเลยที่ใช้ได้
ยัง
ใครมีแบงค์20 100-200พี่ขอแลกหน่อยนะ ใครมีตังค์เยอะไม่มีทอนเลย แบงค์20พอดีเลยพี่เขานับให้ ค่ะ โอ้ไปหมด
ครับ
อันนี้ก็ง่ายดีเลยนะ นี่นอกจากใช้เลยเด็ก ต้องแกงใส่บวบใส่หยัง
สัมภาษณ์อะไรคะเนี่ย ขายผักเหรอ
ครับผมขายดีไหมพี่
โอ้โหขายดีระเบิดเถิดเทิงคนเยอะมากที่นี่ วันเดินเป็นพัน ร้อยฝากคน เดินไม่ต้องขยับกันเลยอ่ะ
ผมว่ายังเยอะนะผมว่าวันอาทิตย์ที่เยอะอยู่นะที่นี่
เยอะมาก
บางที่ แทบไม่
นี่
พี่ก็ดูเอาวันอาทิตย์เนี่ย
บางที่แทบไม่มีคนเลยนะผมว่ายังข้างใน
คนแล้วเดี๋ยวนี้คนน้อย
เออครับ
ที่นี่ไม่มีแล้ว
ปกติแม่ค้านักตั้งเนี่ยมันมีที่ว่างอ่ะ
เออ เต็มเลยใช่ไหม อืม
ขายไม่ดีก็ไม่มีใครมาแล้ว
อ่ะ
ไปดูที่อื่นกันหมด ตรงนี้ขายดีกับเพื่อนอ่ะข้างเขื่อน
อืม ขอบคุณครับผม
จ้า
สุดไปหอดคุณ
อืม
ยังไม่ได้ประเดิมอะไรใครเลยนะ พิเศษไหมที่ ออกไล่เลี่ยกันนั่นแหละ อันนี้251ไป70 บาท30 บาท นี่ก็อะไรเป็นร้อยนะ เนี่ยเขาขายเนี่ยผมบอก100เขา70ขาย90 บาท
จับครับ หนีบครับแล้วก็ใส่เลย แล้วตังค์
อืม
อันเดียวจ้ะ จ้ะ ใส่ตะกร้าเลย เป็นหน่อไม้ต้มอยากได้ไปไว้ซุป
ร้านใดเอา
พูดแม่ค้าขอเขามา
จ้า 20จ้า
เอาที่เหรอ
เดี๋ยวเลื่อนมาเอาทางนี้ด้วย เออ จ้า ค่ะ
แย่เล่น